เหตุการณ์ลอบสังหารชาลีเคิร์กนักเคลื่อนไหวอนุรักษ์นิยมที่เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกานะคะ เหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลให้ชาลีเคิร์กวัย 31 ปีเสียชีวิต โดยเจ้าหน้าที่เชื่อค่ะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังมาจากแรงจูงใจทางการเมืองค่ะ แล้วชาลีเคิร์กคนนี้เป็นใครทำไมถึงตกเป็นเป้าหมายในการลอบสังหาร ย้อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยคุณผู้ชม ชาลีเคิร์กถูกยิงบริเวณลำคอนะคะ โดยเจ้าหน้าที่เชื่อว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยซุ่มยิงอยู่บนหลังคาค่ะ พอยิงลงมาเป็นการยิงปืนแบบนัดเดียว แล้วก็ชาลีเคิร์กได้ล้มลงไปด้านข้างเสียชีวิตนะคะ ในขณะที่ฝูงชนกว่าพันคนค่ะ มาดูการดีเบตของเขาบนเวที ชาลีเคิร์กเรียกได้ว่าเป็นนักเคลื่อนไหวสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์และก็MAGA นะคะ หรือว่า Make America Great Again นะคะเขามีผู้ติดตามบนสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยรวมๆทุกแพลตฟอร์มแล้วกว่า 5 ล้านคนค่ะ นอกจากนี้ก็ยังปรากฏตัวนะคะในรายการของ Fox News เป็นประจำอยู่ด้วยนะคะเคิร์กยังเป็นผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่ม Turning Point USA นะคะเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรที่เคลื่อนไหวเกี่ยวกับการเมืองอนุรักษ์นิยมตั้งแต่เขามีอายุเพียง 18 ปีค่ะ เคิร์กถูกมองว่าเป็น face ของ MAGA นะคะ หรือว่าเป็นหน้าเป็นตาของ MAGA แล้วก็ดึงดูดให้คนรุ่นใหม่เนี่ยมาโหวตหรือลงคะแนนให้โดนัลด์ทรัมป์ด้วย แล้วจุดยืนทางการเมืองของชาลีเคิร์กคืออะไร อะไรที่ทำให้เขาตกเป็นเป้าของการลอบสังหารในครั้งนี้ เคิร์กมีจุดยืนนะคะสนับสนุนแนวคิดชาตินิยมแบบคริสเตียน มักจะแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่อาจถูกมองว่าเป็นการยั่วยุ หรือว่าวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับประเด็นความขัดแย้งต่างๆของคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศ เชื้อชาติ ศาสนา แล้วก็การเมืองค่ะ นอกจากนี้เขายังเป็นคนที่ปกป้องสิทธิการครอบครองอาวุธปืนนะคะ หรือว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมของสหรัฐครั้งที่ 2 นะคะ Second Amendment แล้วก็เคยเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ด้วยค่ะ เหตุการณ์ลอบสังหารชาลีเคิร์กในครั้งนี้นะคะแสดงให้เห็นความรุนแรงทางการเมืองในสหรัฐที่ทวีคูณมากยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะหลายคนอาจจะจำกันได้เมื่อปี 2021 นะคะเคยเกิดเหตุผู้สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์บุกโจมตีอาคารรัฐสภาสหรัฐ ถัดมาในปี 2024 นะคะได้มีความพยายามสังหารโดนัลด์ทรัมป์ในเดือนกรกฎาคมก่อนที่จะเกิดการเลือกตั้งค่ะ